หวยปริศนาเลขเด็ดปริศนามาแล้วนะคะ ท่านไหนที่รอคอยมาแล้วนะคะ เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มจากหวยแม่ตะเคียนให้โชคนะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้เขาใบอย่างนี้นะคะ หงส์กับนกสองตัวขึ้นบน ช้างเจ็ดหัวลงล่าง นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเขาตีเป็นเลขเจ็ดหกเก้านะคะ กับเลขสองหนึ่งห้านะคะ บางคนบอกว่าสี่หนึ่งห้านะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนบอกว่าเจ็ดเก้าสี่ห้าก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ แม่ตะเคียนให้โชคนะคะ ตามมาด้วยภาพปริศนานะคะ ซึ่งงวดนี้ภาพปริศนาเขาใบ้อย่างนี้นะคะ มีคนชูนิ้วโป้งแล้วบอกว่าเจ๋งอ่ะ นี่เลยนะคะ ทุกตัวเลขเป็นดั่งเข็มทิศนำพาชีวิตสู่ความสำเร็จนะคะ นี่เลยปริศนางวดนี้บอกว่าอยากรวย เอาแป้งไปขาย สามสี่ โลรวยจริงอ่ะ เขาบอกอย่างเงี้ยรวย รวยเจ๋งอ่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีเลขนี้เลยนะคะ เลขตัวเดียวโดดๆคือแปดแล้วก็อยู่ด้านข้างคือสี่กับห้านะคะ มี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด นะคะ แล้วก็มีเลขที่ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ นี่เลยนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง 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 สาม นะคะ สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า สาม สี่ สอง สอง สาม หก สาม เก้า สี่ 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 หก สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า หก สอง แล้วก็เจ็ด เจ็ด นะคะ หวยปริศนาเริงสารนะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้รูปในวงกลมดวงพระอาทิตย์นี่คือเลขหกนะคะ แล้วก็มีตัวเลขมี สี่ สอง มีหก มีห้านะคะ มองเป็นหก เป็นห้า เป็นสองนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเขาตีเป็น หก สอง หก สี่ หก ห้า สี่ สอง หก ห้า หรือ สอง ห้า ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้เขาบอกว่าหกมาแรงนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ้าโกะเขาใบอย่างนี้นะคะ โกะหกดี ห้าดังระวังโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นหกมาแรงนะคะ หก สี่ หก สอง หก ห้า ประมาณนี้นะคะ ตามมาด้วยปริศนาบ้านค้อนะคะ งวดนี้เขาใบ้คือเลข เขียนว่าน้ำสองแก้วนะคะน้ำสองแก้วนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนบอกว่า เลขเบิ้ลอาจจะมานะคะคือสองสองนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนก็บอกว่า หนึ่งสองเก้าบางคนก็บอกว่าหนึ่งเก้านะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมันแล้วแต่เทคนิคของใครจะตีเป็นเลขอะไรนะคะ นี่คือหวยปริศนาเลขปริศนางวดนี้นะคะซึ่งเรามานำมาให้ท่านรับชมนะคะ ซึ่งพอดีมันยังมาออกมาไม่ครบนะคะแต่เรานำมาให้ท่านชมก่อนนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะคือหวยปริศนาเลขเด็ดปริศนานะคะสวัสดีค่ะ